ข่าวฮอตของคู่รักซุปตานะคะอย่างไฮโซพกแล้วก็พี่อั้มพัชราภานั่นเองคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเขามีข่าวลือกันว่าคู่นี้เขาเลิกกันแล้ว แต่ว่าด้วยเหตุผลของมือที่สามอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้ยังไง แต่ว่าล่าสุดทางด้านของไฮโซพกเองนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมแล้วค่ะ กลายเป็นข่าวลือสนั่นโซเชียลค่ะ หลังจากคู่รักดาราซุปตาอย่างพี่อั้มพัชราภาและแฟนหนุ่มอย่างไฮโซพกถูกชาวเน็ตจับตาในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเลิกรากันแล้วหรือเปล่า เพราะว่าปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ก็ไม่ได้เห็นทั้งคู่ฉลองด้วยกัน บวกกับมีข่าวหลุดมาว่ามีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ล่าสุดทางฝั่งของไฮโซพกเอง ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์สตอรี่เว็บข่าวค่ะ พร้อมด้วยข้อความว่าใจเย็นครับพี่ๆผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับ ไปกันใหญ่ละงงเบอร์สิบแม้ว่าคำตอบค่ะอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ยังไงก็คงต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวกันเองดีกว่าค่ะ